บัดนี้พี่น้อง มาแม่ ข้าวฮ้อนๆ หนึ่งใหม่ๆ มาแม่หมอนมา
อ้าว กูก็ให้แล้วเด้
ให้กูก็บ่ว่ากูก็ว่า
ห่วย บ่ว่าดอก เงียบบ่ได้ให้ยามนั้น กูก็ทุกข์ตายตัว
เอาอยู่ ชาวบ้าน
มาตีนกูนี่
เงินไผ
มาเด้อแม่เด้อ สวัสดีครับ พี่น้องครับ มา
ใส่ 20,000 ใส่ 20,000 ไปหาผัวเพิ่นน่ะ เพิ่นได้ขี่ตลาดตลาด บ่ได้เติมไปขึ้นได้นะ 20,000 บ่ แล้วนี่ขี่ไปขี่มาแล้วก็ขึ้นประมาณหา
มาลุง มากินข้าว กินแล้วก่อนเมียพี่น้อง กินแล้วก็เมีย
ถ้าไปสาบานบ่ได้ชักชิดเลยก็แบบ เอาด้านไหนพวกมันลงปากมันเอา ไม่เอา ไอ้เหี้ยเอาตึงไปแล้ว
มาเลยแม่แล้ว
ไอ้เอาเงิน
มานะ ครับครับ กินแล้วก็เมีย แม่น เมียเนี่ยนะก็นอนรถพี่น้อง เนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นดิบ เออ ครับ มากินข้าวมาครับ <laughs> นะ นั่ง เราขวมเลย
กินได้ไหมเอาหลาน
นะ
เรายังไม่ได้กินข้าว
อ้าว ออกจากปิ้งเลย
เอาเลย ปิ้งไหน ปิ้งไหน เอาเลยครับ มันไม่กินบ้าง
เย็นไหมแม่กินน้ำมันต์เย็นค่ะ ไม่เหนื่อยเลย ไปมากเหนื่อย
เนี่ยดึงกระบอกออกซะไปละ งะเอาเลยนะมัน เด้อพี่น้องเด้อ
กบเอามาแต่ กบเอามาแต่ทางใดแม่
สบายดีพี่น้อง
กบมาแต่ทางไหน
ข้าวยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ
มันเลยว่าปล่อย มันเต้นออกใช่ไหม
มาแม่นั่ง อ้าว
บ่นั่งรถเจ้านะ นั่งน้องเคยยังมันเป็นหยัง อ้าว ข้อยสินั่งหลังกล้องก็ได้
อ้าว เขาสิบ่ว่าอีกสิบ่
ถ้ามันมาว่านะข้อยสิด่ามันให้ บ่ต้องย้านไอ้พวกนี้ค่ะ คนนั่งกินข้าวนำกันสิมาว่า เป็นบ้าบ่ ผู้เป็นบ้าบ่
มันก็มีอันสุกอันบ่สุกแล้ว ก็สุกกันเนาะ แบบนี้แหละ มันก็ยังเหี่ยวๆ เลยป่ะ
ถ้ากูเว้านำมึง กูว่ากูเว้าบ่ม่วน บ่เว้านำกูเลยมีแต่อีเหี้ยอีสัตว์ เว้าม่วนหลายเนาะสูน่ะ บัดกูเว้านำมึงกู มึงคือเว้าบ่ม่วนแท้นำ FC เพราะกูบ่ได้เว้านำ FC กูเว้านำพวกหมา แล้วไปมาร่วมกูเว้านำ FC กินแล้วป้อนแล้ว
มันคือมันยังเนี่ยผมมีความสุข
จะตายแม่ของมัน
ทำไมพูดกับ FC มีแต่มึงกับกูโอ้ FC ดีๆกูจะไปว่ามึงกู
อืม
ยกไว้บนหัวคุณ
กูเห็นกูมีความสุขกูจบ
มึงหันมามีความสุขกูมีความสุข หากกูไม่ได้ด่านะกูนอนบ่หลับ
<laughs>
รู้ไว้ซะ
อืม
แสดงว่าม้วนเนาะล่ะ
เออมวน
ขนาดม้วนกูว่ากูเห็นมึงเสียงเนาะกูคือว่ามึง
เห็นคนเสียงขึ้นแบบเขาบ่มีความสุข โอ้บ่ได้ด่าแล้วบ่มีความสุขกูอัดอั้นใจว่าซั่นซะ เฮ้ยแต่ว่ามันระบายได้
ยังมาเก็บคนแล้ว
มันเก็บก้นหาสแต็กเนี่ย พูดกับ FC มีแต่มึงกับกู
อืม
ว่าแยกแยะตี
เป็นบ้า
ฟังก็ต้องแยกแยะแหละเนาะ เขาก็ว่าเฉพาะคนสิว่าให้เขามึงกู เขาบอกคนดีๆพระจิตไปว่ามันพี่บ้า
อืม
ยกไว้บนหัวบ่เลย FC ดีๆผู้เพิ่นเข้าใจ คนเฮามันเบ้ามาแบบนั้นก็ไปแบบนั้นหรอแหละมันบ่ให้เกียรติเฮาเสียให้เกียรติหัวมันอย่าง คนคือกันกินข้าวคือกัน
อืม
ตัวว่าลาวหรือไทยกับคนคือกัน
มีหัวใจเนาะ
บ่แม่นว่าคนลาวอีลาวอีลาวดูถูกลาวมันเป็นอย่างลาวกับคน
เอาพี่น้อง วันนี้ก็กินอิ่มแล้วครับพี่ <coughs> โอ้ยไอพี่น้องตอนนี้ตอนก็อัดเสียงนี่ค่อยฮอดเฮียนเอาเด้อพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วฮอดเฮียนมุกดาหารแล้ว มาสองพ่อลูกคือเก่าน่ะ วันนี้บ่าวเพชรก็เลยมาอัดเสียงเอาพี่น้อง ก็เจ้าจัดคอนเสิร์ตกันอีกแล้วพี่น้อง <laughs> กลางบ้านเปิดเพลงของเขามาเต็มๆเลย เบื้องตอนนี้แดดซองเลยพี่น้องแดดมาพอดี ก็เลยว่าพ่อกระเทือนเนาะว่าล่ะ ไหนๆก็ได้นั่งกินแล้วแดดมากกระทางมันดอกอดนั่งตากแดดเป็นตาเฮานอนดอก จังน้อยก็อิ่มหมดละดอก ก็เลยพากันกินอิ่มแล้วก็เดินทางมาเลยเด้อพี่น้องเด้อไปชมบรรยากาศตอนเดินทางมาเลยพี่น้องครับ ไปพี่น้องไป ช่วงนี้เพิ่นกำลังเลิกกันเลิกงานเนาะ โอ้ยมันนี้วันอาทิตย์เนาะลืม <laughs> ไอ้เจ้าเขามาตลาดมันรถคือหลายแต่ ถ้ามีวันอาทิตย์ก่อนก็ลืมเนาะ อะไร
แม่คือสายชาร์จแบต
บ่าวเพชรให้ดูบรรยากาศ
นี่บ่สายชาร์จแบต
ไม่รู้
ว่าซึ่งเจ้าน่ะทุ่มหนึ่งกูจะได้ขึ้นรถ
เออ เลยเบิ่งสายชาร์จแบตบ่
เออ ห้ามือถือก่อน
ห้านมือถือไม่ใช่เออใช่ อันนี้ห้านมือถือ แมบ อ่า <laughs> มาหน้าหน่อย
นี่อันสายชาร์จแบต
เพิ่นสิเบิ่งสายชาร์จมือถือเพิ่นพี่น้อง
หัวใหญ่หัวใหญ่แล้วไอ้เพื่อนน่ะมันมีแล้วหัวยังไงจะ
กลัววิ่งออกถนน พี่น้อง ร้านเรา ก่อนจะเข้าเซโนเนาะร้านนี้เนาะ วันนี้ซื้อสายชาร์จ <laughs>
มาที่เก็ต
11จะมัน เส้นเท่าไรมน จะ ไป ไปแล้ว รถกันหลายเลยพี่น้องที่เล่านะโอ้พี่น้องเฮาบาดเนี่ย อันนั้นร้านหยังเนาะคือคักแต่ว่า
ร้านปิ่นงัวร้านงัวปิ่น
เออพี่น้อง ร้านงัวปิ้นพี่น้องเลย ตลาดข้างทาง ไป โอ้ยจะเว้าหยังนะ <laughs>
แล้วมันก็เป็นทหาร
เออ ฟอร์ดเรนเจอร์
น้ำ
เออ ว่าพี่น้องฮอดอนุสาวรีย์แล้วนะพี่น้องนะ ไม่ยำได้ขอทายพี่น้องเบิ่งตรงนี้ ก็ว่ามันงาม วงเวียนอนุสาวรีย์ตรงนี้นะ วงเวียนไดโนเสาร์ ดูแล้วมันบ่งบอกถึงสวรรณเขต
ก็ถอดซิปแม่ข่อยเลยไหม
โอเค ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว เดี๋ยวถอดซิมเล่าให้น้องมนต์ก่อนครับ ไปจอดตรงไหนนะ
จอดที่นะ ไกลเนี่ยนะ แล้วบันไดไปวางเขา
เออ
จอดข้างหน้าก็ง่าย
บัดนี้แม่เพิ่นมาส่งแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ แม่เพิ่นกลับคนเดียวบัดนี้ ขี่รถดีๆนะเจ้า ได้ตนเลย ไปโรงเรียนเดี๋ยวแม่ก็ตามมา
โอเค
ไป
ชื่นใจ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วรถมาแล้ว มันนี่คนกับประมาณนี้เด้อพี่น้อง ขนาดข่อยมาคำกาวาเจคนหน่อย แห้งหลายก็เก่าพี่น้องเลย มาแล้วครับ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  บางคนถ่าขึ้นพี่น้อง ไป ไป เดิน ไปไปไป มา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  เราต้องไปขึ้นทางโน้นขึ้นทางโน้นขึ้นทางโน้น ไปไปไปเดินเองเอา ขึ้นทางโน้น เข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อน มามา เอออยู่ในนี้อยู่ในนี้ ข้ามแล้ว นั่งรถดีๆประมาณ5 นาทีพี่น้อง น้ำลูกน้ำ น้ำโขง โอ้น้ำขึ้นสูงมากเลยเนาะ
สวย
สวย น้ำขึ้นแห้งกันนะพี่น้องเลยมันฝนดีเลย หมดแล้วพี่น้องเลย ว่าเวียกระทายให้ผู้พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่น บ่เคยมานะพี่น้องเพิ่นก็ได้เห็นเนาะ เพิ่นบ่เคยมาเกี่ยมันก็ได้เห็นในคลิปเฮา ถ้าเกิดเพิ่นได้เบิ่งแล้วเพิ่นอยากมาเที่ยว นี่พี่น้องมองมือข่อยเห็นบ่ มองข่อยมานั่งรอน้องมนต์กับน้องมะนาวขามมาหาข่อยนะเขาจะมานั่งที่ใต้ชมสาอะไรเห็นบ่ ผมข่อยมักพนังเล่นเห็นบ่เห็นว่าคนเนี่ยสวยลูกสวย โอ้โห นี่ข่อยก็เข้าไปทางนี่แหละนะข่อยก็เลี้ยวขวาลงไป อ่ะโอเคโอ้โหข้าวสวยมาก โอ้เทียงหน้าเทียงนั้นแหละคือเป็นตะวันนั่งกินข้าวดีแต่ว่าพี่น้องเก็บคอนเทนต์เนาะ พี่น้องวันนี้ก็มาฮอดเฮียนเราเด้อพี่น้องเด้อที่ม่านของเฮาแดงน้อย โอ้ข่อยมาที่แรกเขาไปเห็นมันก็ตกใจหมด ที่ว่ามันไปซ้าย หรือว่าไปตกน้ำตายอยู่ทางใดแล้วคนละตกใจเบิ่งความอ้วนพี่น้อง ดูความอ้วน <laughs> ไอ้อ้วน เพิ่นไปเล่นในกลางบ้านเขาก็มา อยู่แต่น้องสีขาวๆเด้ น้องสีขาวนั่นอยู่ เพิ่นบ่เห็นน่ะ ก็เลยตกใจเขาว่าเพิ่นไปไสพี่น้องเอ้ย เพิ่นลูกข่อยพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้มาฮอดแล้วก็สิอาบน้ำนอนนะพี่น้อง พาน้องมาน่านอน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ขอบคุณการติดตาม รถลาก็อยู่ข้างเฮือนนี่นะพี่น้อง มีหม่องจอดอยู่หม่องเดียว <laughs> ถ้าข่อยอยู่ยามเว็นเขาก็ไปจอดไปกกม่วง จ้า จ้า บายบายพ่อก่อน บายบายก่อน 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 บายบายเด้อ บายบาย โอเคพี่น้อง สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ